อ้าว สี่ ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยางสิบเก้าปีนะ เพิ่งเปิดหน้ายางนี่เพิ่งเปิดหน้ายาง อันนี้ดูในหน้าปัดนะ เท่าไหร่จะเชิญนี่ แปดขีด
เหลือเจ็ด
อืม เออแปดขีดอ่าได้หัก หักนี่เหลือเจ็ดนี่นี่มีดเดียวนะมีดเดียวอันนั้นสามมีดแต่ว่ามันกระท่อนกระแท่นนะเพิ่งเปิดใหม่นะ
เหลือเจ็ด ผมเจอผลตลอดนี่
ปกตินะ เออปกตินะถ้าเปิดหน้ายางใหม่นี่มันออกแค่ถ้วยกาแฟนะผมบอกให้ก่อนนะมันไม่ออกหรอกครึ่งกิโลแบบนี้แม่นบอกครับหมอ
ครับผม
สวนอื่นมันออกแค่บางทีออกแม่งช้อนเขียวไม่ใช่ไม่ใช่ถ้วยกาแฟน่ะ ทีนี้ถามว่าทำไมมันออกอย่างนี้ เพราะเราใช้ขี้ไก่ ฉีดพ่นด้วยน้ำหมัก อี เอ็ม สูตรครูเอ็มนะ อ้าว ต้นยางเนี่ยคือตู้ เอ ที เอ็ม นะ ไม่มีพืชชนิดไหนนะที่จะปลูกนอกเขตชลประทานแล้วทำเงินได้ดีเท่ากับยางพาราเนะเพราะฉะนั้นพี่น้องที่อยู่นอกเขตชลประทานไม่ว่าภาคไหนก็ได้ครับเนะ ต้นต้นยางพาราเนี่ยคือตู้ เอ ที เอ็ม นะ ตัดเช้าได้เช้าตัดเย็นได้เย็น วันนี้วันที่สี่ตุลานะอ้าวดูนะอันนี้เพิ่งเปิดหน้ายางนะสามมีดนะเนี่ยสามมีดอ้าวแต่ว่าใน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 ถ้วยนี่มีดเดียวนะ
ในถ้วยมีมีดหนึ่ง
มีดเดียวนะอ่าลองชั่งดู
มีมีดหนึ่ง
ลองชั่งดู
มีมีดหนึ่ง
เท่าไรจะเชิญเท่าไรเนี่ย อ่านอ่านดิ
แปดขีด
แปดขีด หักถ้วยออกขีดหนึ่งเหลือเจ็ดนี่
เหลือเจ็ด
นี่ไอ้สองมีดดิอยู่นี่นี่นี่สองมีดอยู่นี่เพิ่งเปิดหน้ายางนะดูรอยแผลได้เราไม่โกหกหรอก เราจะโกหกท่านทำไมผมก็เกษตรกรเหมือนกันบอกเนี่ยบอกกันไปบอกพวกอย่าให้ท่านอยู่ดีกินดี เพราะฉะนั้นถ้าถ้ายางนะ อ่าถ้ายางเนี่ยเป็นหน้ายางตายนึ่งเปลือกเน่าเปลือกแตกนะ ตู้ เอ ที เอ็ม มันชำรุดต้องซ่อม เข้าใจไหมครับอย่าไปค้นขายนะต้องซ่อมซ่อมยังไง เปิด YouTube นะ ช่องครูสะเอ็มบุญเสนานะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะหรือเปิดเพจ ยางพาราพารวยนะถ้าอยากจะมาดูนะสวนนี้อยู่เมืองโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครโทรมาก่อนนะศูนย์ แปด เจ็ด สอง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หกอยากพูดมานานแล้วนะอยากพูดมานานแล้วนี่นี่เปิดเปิดหน้ายางแล้วเปิดรับแขกแล้วมาเลยนะครับจะพูดให้ฟังฟรีๆเลยพูดอย่างหมดเปลือกสวัสดีครับ